ก็มาตอนช่วงกลางวันเราก็มาที่ที่นี่เพื่อที่จะให้ความอบอุ่นแก่คุณยาย นะฮะแล้วก็มารู้พระคุณของคุณแม่นะฮะพระคุณของแม่ ด้วยเป็นวันนี้สำหรับในภาพต่อจากที่นี่แล้วเราก็จะไปรวมตัวกัน ณวันนี้นะฮะข้าพเจ้าก็ ขอ กล่าว บทกลอน เพราะแม่คือยอดหญิงที่อาจหาญ เพราะแม่ท่านทนทนลำบากตากทำงานลูกทิ้งชิงหน่ายหนี ให้รักท่านดูแลท่านทุกวันปี มิใช่ดีแต่ ขออวยพรคุณยายนะครับ ให้คุณยายในที่นี้มีความสุขจักรวาลครับ
ที่เกิดนะครับ นะฮะ
คุณยาย
โอเคฮะ
เดี๋ยวจะรับ
ครับผม
จะมากล่าว
ลำดับต่อไปเรา อาจจะต้องขอตัว
ก่อนท่านคงเป็นอาจารย์ของผมอีกทีหนึ่ง
โอ้โห
ท่านจะมากล่าวเทิดพระเกียรตินะฮะเพราะว่าวันนี้เป็นวัน เทิด
กล่าวกล่าวอะไรก่อนครับ อ๋อคุณยาย
ดังไหม เย็นเย็นได้
คุณยาย
ไปนะไปเนี่ย
ไม่เนี่ย
ไปนี่ก็ได้ไปนี่ก็ได้
Test test
เคียงคู่พระภูบาลสุขสรานสองพระองค์ทรงพระเจริญ
เพราะมากนะครับ ครับ
โอ้โหคุณยายเสียงยังแจ๋วมาก
เยี่ยมยอด ครับ
จากพ่อไหนพอแล้วให้พวกเราร่วมกันร้องเพลงเพื่อถวายแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมราชินีของเรานะครับ
ครับ
อายุ ยิ่งยืนนานเทิน ร้องเพลงครับ
ร้องเพลงถาวรฮะเราต้องเปิดเพลงน้องหญิงหน่อยฮะ
สรรเสริญบารมี
โอเค
เอาละโทษเพลง พิมพ์เนื้อเพลงมาแค่ไหนอีชิงพิมพ์เนื้อเพลงมาแค่ไหน เนื้อเพลงอยู่ไหน
เนื้อเพลงอยู่บนโปรเจคเตอร์ด้วยป่ะบนทีวีด้วยป่ะครับ น่าจะมีนะกำลังเซตอยู่เจ้าหน้าที่เซตอยู่นะถ้าไม่มีเราก็น่าน่า
ข้า วรพุทธเจ้า พระบริบาลบุญญาดิเร
เพลงนี้คือเพลงแห่งความหลังภรรยาของผมได้สูญเสียแม่ขณะที่ และครอบครัวของผม
รูปครับขอเรียนเรียนเชิญผู้ใหญ่ทุกท่านนะฮะร่วมถ่ายรูปนิดหนึ่งนะฮะ
ขอเชิญค่ะ เรียนเชิญ พี่ปิงค่ะพี่ปิง
อ่ายังเป็นขาเชิญ
เค้ก ไว้สำหรับคุณยายที่นอนป่วยอยู่ด้วยนะคะเพราะว่าเราเตรียมมาให้ทุกท่านพร้อม
อ่าดูดู ครับ เยอะฮะเยอะ
ค่ะเราเตรียมมา
วันนี้เราเสนอให้ใส่ก้อนขึ้นอีกนะ หรือเปล่า
รู้สึกท่านนะคะท่านคุณยายที่ยังนอนป่วยอยู่ในห้องด้วยนะคะ
ครับ
แล้วก็จัดเตรียมมา
เตรียมมา
ใช่ค่ะ
หกครับสองคุณยายครับตังค์ที่ได้วันนี้เอาไปแทงเต็มๆเลยครับคุณยาย โอ้ยโอ้โหนะฮะ น้องสองที่สั่งชกครับ
ค่ะ
นะฮะ
ลำดับนะคะ
ลำดับต่อไปเราจะถ่ายรูปหมู่ก็เดินตามไปเลยนะครับ
เอานะคะ ท่านอยู่ตรงไหนเรามาถึงนี่เราตามไปแจกทุกท่านนะคะ
วันนี้เรามี สาวจากโยคะนะฮะนะฮะ
ค่ะ ยังแข็งแรงอยู่นะคะ
อะไรนะฮะ สี่สิบแปดโอ้คุณยายสิบนะฮะเห็นไหม
สี่ สิบค่ะ อยู่ที่นี่สบายไหมคะคุณยายสบายค่ะ
รู้สึกเหมือนสิบแปดนะฮะ เหมือนคุณคุณป้าเองนะเอง ยังแข็งแรงอยู่ ทำอะไรโอ้ช่วยอะไรอ๋อยายทำอะไรไม่ได้นะเป็นไร เนี่ยท่านนายกมาแจกซองฮะท่านนายก
สวย
ที่สวยวิวสวยอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้เราหลังจาก ถ่ายรูปหมู่แล้วโรงเรียนสถานีพรมแดน
บางบอนห้า ค่ะที่บางบอนห้า
โอ้ แถวบางบอนนะฮะ
เพื่อไปบริจาคเงินอุปกรณ์กี
ทีนี้คุณคุณวาสนาน่าจะหายหรือเปล่าครับ ฮัลโหลเทส พี่เป็ดถ่ายรูปแป๊บหนึ่งห้านาทีครับ
จ้ะยืนแล้วแหละตรงเนี้ยที่สุด ที่สุด
คนที่สูง ยืนหลังครับ
มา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 
ท่านนายกยังหนุ่มนะฮะ เอานั่งเลยครับ
ไหนครับผม
เอาเชิญเชิญ ครับ ขอบคุณคุณยายทุกท่านนะฮะที่ให้ความบันเทิงกับ กลุ่มเพื่อนเพื่อนเรียนนะฮะโอเคไหมฮะท่านที่สงสัยทางเขาเรียกว่าเส้นทาง
ท่านที่ยังไม่ทราบเส้นทางนะคะสอบถามได้เลย
ฮะ โอ้ยชัยโยสาธุนะครับ ท่านที่พร้อมแล้วนะครับเรียนเชิญทุกท่านไปที่ วัยรุ่นทั้งนั้นเลย
แค่เสียงเพลงที่คุณยายทุกท่านร้องนะคะ
นะฮะ โอ้
ก็จับใจพวกเราที่มาเอ่อเด็กๆขอบพระคุณมากค่ะ
ครับโอ้โห นะฮะ ตกลงเราก็บอกว่า